ขอต้อนรับคู่รักคู่ชีวิตที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานอาต้อยและอาเปียกครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับเชิญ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 ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับโอ้วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสต้อนรับทั้งคู่สู่ Woody Show อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่านานแล้วที่เราไม่ได้เห็นทั้งคู่ออกรายการพร้อมกันนะฮะหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณ2 ปีเนาะ
2 ปีแล้วได้
2 ปี
นะครับ
ค่ะเพราะอาต้อยไม่สบายอยู่แล้ว
ไม่สบายทั้งคู่แหละ
ถามก่อนว่าครองรักกันมากี่ปีแล้วนะครับ
40 กว่า40ป๊อป
41
4
จะ42 ปีนี่แหละ
41 42 ปีแน่นอนทุกครั้งที่เราเห็นคู่นี้ออกสื่อหรือว่าได้ติดตามข่าวคราวก็จะรู้สึกแบบอิจฉามากเพราะว่ารักกันยาวนานมากจริงๆมีเคล็ดลับไหมครับในการครองใจกันมานานขนาดนี้น่าจะมีแหละ
มัน
พูดถึงว่าแบบนี้มันก็ไม่ถึงกับ
ไม่ถึงกับเป็นเคล็ดลับนะ
ไม่ถึงกับเป็นเคล็ดลับครับ
ครับ
ก็
แต่ว่า
คนเราอยู่ด้วยกันก็ปรับตัวกันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
พอมีลูกเนี่ย
ครับ
ไอ้ความรักมันเพิ่มขึ้นเพราะเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูลูกให้ดีก็ทนอยู่กันแหละครับ
ทนอยู่
จริงเหรอ จริงเหรอ
ทนอยู่อย่างมีความสุขใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ลูกก็ได้อย่างใจ
ครับ
นะครับเพราะเขาก็เป็นคนดีที่พ่อแม่ภูมิใจมาก
ครับแต่ตอนนี้เราอยากจะคุยเรื่องอาต้อยก่อนดีกว่า
ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วเมื่อเราทราบว่าเราเป็นมะเร็งรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
ผมอยู่ๆเฉยๆเนี่ยมันก็อักเลือดออกมา
ครับ
ตัวเองก็ตกใจโอ้โหทำไมเลือดออกมาเยอะแยะ
ตกใจนี่ก็ตกใจ
นะครับ
อาการตอนนั้นเป็นยังไงครับอาต้อย
ไม่รู้อยู่เฉยๆเนี่ยแหละก็จะนอนแล้ว
เขาไอ
ทำไมมัน ออกโอ้โหเลือดออกมาเป็นลิ่ม
ไอ ค่ะ
ครับ
เขาก็ตกใจแล้วเขาก็มาบอกเราก็ตกใจ
ผมก็ตกใจ รีบไปหาหมอ แล้วคุณหมอรู้เลยเป็นมะเร็งที่ปอดครับ
ตกใจไหมอาต้อย
ตกใจครับเพราะว่าหมอบอกว่าเป็นขั้น4เป็นขั้น4ซึ่งก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้ว ก็นึกว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วล่ะคงอยู่ไม่ได้แล้วครับ
ตอนนั้นเตรียมใจไว้เลยไหมในระดับหนึ่งว่าน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต
ใช่ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงอะต้อย
ก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าไม่กลัวนะ
ครับ
ไม่กลัวแต่ว่า สิ่งที่อยากให้อยู่อยากอยู่มากที่สุดก็คือหลานมันเกิดมาแล้วผมทำไมไม่ได้เลี้ยงหลานคิดว่าไม่ได้เลี้ยงหลานแล้วมั้งก็คงไม่มีโอกาสแล้ว
นั่นคือความรู้สึกกับต้อยและอาเปียกเหรอครับตอนนั้นตอนที่ทราบว่าสามีป่วยละ
ก็ตกใจอะค่ะว่าเอ๊ะ ยังไงแต่เราก็ไม่อะไรนะไม่กระโตกกระตากเพราะว่าปกติคุณต้อยเนี่ยเขาเป็นคนดูแลสุขภาพนะ
ครับ
เขามีอะไรปุ๊บก็จะถึงคุณหมอก่อนละอย่างวันนั้นพอเป็นปุ๊บ ก็ไปหาคุณหมอเลย
ครับ
ขับรถไปเอง ไปเองเลยแล้วก็กลับมาแล้วก็เนี่ย มาบอก
2 ปีที่ผ่านมารักษายังไงบ้างครับอาต้อยครับ
คุณหมอก็จะมีการประชุมกัน ว่าจะช่วยยังไงจะให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้คีโมมา 20 กว่าครั้งแล้วครับ ก็
ความรู้สึกเป็นยังไงต้อยคีโมเนี่ย
ใหม่ๆก็จะแพ้คีโมบ้างเหมือนกัน
อืม
หลังจากที่ให้ยาให้คีโม 4-5 วันเนี่ยโอ้โหมันทารุณมาก
จะแพ้
อืม
มันทานอะไรไม่ได้มันเหม็นโน่นเหม็นนี่ หงุดหงิดงอแงที่สุด
เออ
<laughs> จนเมียเบื่อ
ไม่เบื่อก็
เอ อ
ชินแล้วตัวต้องปรับตัวให้ชิน
ชินแล้ว คือหงุดหงิดยังไงเราก็ต้องยอมรับว่านี่คือสภาพที่มันต้องเป็น
ครับ
ใช่
มันความจริงมันก็คือต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เราก็ป่วยแต่เขาป่วยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้กำลังใจเขา
ครับ เออปรับเยอะไหมครับอาเปียกสำหรับตัวอาเปียกเอง
ก็ไม่เยอะหรอกค่ะเขาก็งอแงตามภาษา
ครับ เออ
ก็เราก็ปรับอย่างเงี้ย
เออ
คือพยายามที่ไม่ให้เขาหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทานได้ก็ทานทานไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไร
เออ
คอยไปก่อนอะไร
พอได้รับยาขึ้นไปเนี่ยสัก 3-4 ครั้งแล้วนั่นแหละมันรู้สึกดีขึ้นเลยครับค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนหมอบอกว่ายามันได้ผลมากจริง
อืม น้ำหนักลดลงไปเยอะเลยนี่ใช่ไหมครับ
ๆน้ำหนัก
หายไปเป็น 10 เลย
ลงไป 10 กิโล 12 กิโล
โอ้โห
น้อยกว่าเปียกอีก
ตอนที่ดูแลรักษาร่างกายของเราเนี่ยแน่นอนพฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนเลยไหมครับการกินการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
ใหม่ๆน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าหมอก็บอกว่ามีหลายอย่างที่เราไม่ควรกินอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะลูกสาว
ครับ
เคร่งครัดมาก
อีไปแล้วฮะ
<laughs> อยากจะทานอะไรก็โอ้โหไม่ได้นะพ่ออันนี้ไม่ได้นะพ่ออันนี้ไม่ได้นะพ่อ
เออ
ผมเกือบจะกินน้ำข้าวอย่างเดียว <laughs>
อีฟนี่เหมือนเป็นแม่คนที่สองไหมครับ
โอ้โหประมาณนั้นเลยแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าทานได้แต่ว่าให้เป็นของสุก
ครับ
อย่ากินของดิบก็แล้วกัน
ยังไม่ได้มีโอกาสถามเรื่องอาเปียกเลย
อ๋อ
อาการเป็นยังไงบ้างครับเพราะก็ป่วยเหมือนกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ป่วย
ค่ะค่ะ
เป็นอะไรครับอาเปียกครับ
เป็นสโตรกที่ วันนี้ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่10แล้วค่ะ
ปีที่10แล้ว
ค่ะไม่ได้ทำงานเลย
ไม่ได้ทำงานเลยนะครับ
ค่ะหยุดงาน
ดูแลร่างกายยังไงบ้างและอาการตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็ ถ้าภาษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าหายแล้ว
อืม
คุณหมอบอกว่าหายแล้วนะเนี่ยหายแล้ว
ครับ
แต่สำหรับตัวเราเองเราบอกว่าทำไมหายแล้วเราเดินไม่ดีอ่ะเราเดินไม่ได้เหมือนเดิมเราไม่ได้
อืม
คือเคยคิดแต่ว่ามันจะกลับมา 100% อย่างที่เราควรจะดีแต่มันไม่ใช่
ครับ อืม
เพราะว่าโรคนี้ก็มัน เพิ่งมาเรียนรู้ว่ามันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอก
ครับ
ค่ะแล้วมัน แต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
ครับ
คนอาจจะ มี พฤติกรรมคล้ายๆกันเวลามันเกิดขึ้นนะแต่ผลลัพธ์ของมันจะไม่ค่อยเหมือนกันมันแตกต่างกันไป
ครับ
มันเป็นเพราะอายุด้วยครับ
ครับ
แล้วเราก็เป็นเพราะอายุเพราะว่าตอนที่เราเป็นอ่ะเราก็64แล้วเนาะ
พออายุมากๆมัน
ครับ
ตอนนี้ก็จะ74แล้ว
ครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็น
ใช่ไม่เป็นเหมือนเดิมแต่เราต้องยอมรับไงคะ
ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ
เราต้องอยู่กับเขาให้ได้
เออ นะครับเพราะเรายอมรับแล้วอยู่เขาให้ได้เราก็ไปต่อได้
เหมือนอย่างนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะจริงๆสลับกันเหมือนกันนะครับตอนนั้นเขาป่วยก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
อาก็ต้องดูแลอา บอกรักกันบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่เคยแต่ว่าเรารู้ในใจของเราเองว่าเรามีความรักซึ่งกันและกัน
อ่า
ครับ
อ่า
มาโดยตลอด40 กว่าปี
อืม ยาที่ดีที่สุดของบ้านหลังนี้คืออะไรอาต้อยบอกหน่อยสิครับ
สุขจัด
คือหลานชาย ทำให้มีความแข็งแรงมีความอยากอยู่
ครับ
นะครับอยากจะอุ้มเขาอยากจะดูแลเขาจนกว่าเขาจะโต
ใช่
เป็นความรู้สึกอย่างนั้นทุกวันเลยป่ะต้อย
ทุกวันครับ
เล่าให้ WOODY ฟังหน่อยเราบอกกับตัวเองว่ายังไงมันถึงแบบพูดแล้วพูดอีกจนกลายเป็นว่ามันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
ก็ตั้งอกตั้งใจอะ
คือ
ครับ
ว่าเขาต้องอยู่อะ happy มากเวลาอยู่กับหลานเนี่ยค่ะ
ครับ
เช้ามาก็อยู่กับหลานตลอด
ครับ
เดินเข้าเดินออกเดินออกเดินเข้าอยู่ห้องเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโซนของเขาเนี่ยเขาจะเดินไปเดินมา
ครับ
ทำให้เขามีความกระตือรือร้นตลอดเวลา
อืม
เนี่ย
เจอหน้าหลานทุกวันน้องมีบุญ
รู้เลย เจอทุกวันครับตื่นเช้ามาต้องไปหาหลานก่อน
เจอทุกวันค่ะ ต้องไปหาแล้วค่ะ
<laughs> แล้วก็เขาก็รักเราเรารู้เลยครับว่าเขารักเราพอเห็นปั๊บก็จะวิ่งเข้ามาหา
แล้ว
อืม
มากอดผมต้องยกเวทนะทุกวันเพื่อจะอุ้มหลาน
เออ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีแรงอุ้มหลาน
ใช่เพราะเขาน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เออ ครับ ทุกวันนี้ยังอุ้มได้อยู่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วแทนที่ว่าเราป่วยแล้วเราจะปล่อยให้มันทรุดไปเรื่อยๆกลับกลายเป็นว่าเราหันมา
ครับ
ไม่ได้ค่ะใช่
ให้ความสำคัญกับสุขภาพ
ใช่
ใช่
ถึงแม้เราเป็นมะเร็งแต่เราก็ยังออกกำลังกาย
ใช่ครับ
แล้วเราก็ยังมีความหวัง
มี
ใช่
และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
ครับ
โดยเฉพาะจากหลานคนนี้
โอ้เนี่ย ใช่ครับทำให้เรามีกำลังใจที่จะอยู่
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เขาได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่ใกล้ตัว
ครับ
อย่างเช่นหลานอย่างน้องมีบุญแล้วก็นำพาให้เขาไปเป็นยาวิเศษเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับหลานสุดที่รักของอาต้อยและอาเปียกพร้อมกับครอบครัวศิระฉายาพักกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ